ขอบคุณนะฮะทุเรียนสวนคุณยายครับขอบคุณมากมาก โอ้โหปลายสนามครับ อ๋อน้ำฝางเป็นแบบนี้นี่เอง น้ำฝางมันฝางทางน้ำอยู่ เออหวานดี ก็เหมือนเก๊กฮวยเว้ย น้ำฝางน้ำฝางขอบคุณมาก มาแล้วครับเปิดครับโอ้โหพลอยสยามครับ พลอยสยาม นำออกไปครับยังไงเสี่ยออฟครับ รอบนี้ยังไงปีนี้ยังไงทำไมมุแผ่วทุกคันเลยครับในค่ายของมูลี่แผ่วทุกคัน ในค่ายของมูลี่นี่แผ่วทุกคันเลยครับโอ้ อ้าวนะครับเข้ามาก่อนเวลาเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเที่ยวนี้ มูลีนี่แผ่วทุกคันเลยนะครับ เสียออฟ มาดูคันต่อไปครับคู่ต่อไป
นี่อันนี้ถูกไปแล้ว เอาแล้ววุ่นวายแล้วเอา ตายแล้ว
เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย
เอาเด็กไปเก็บ
แย่งกันอย่าไปเก็บ
เมื่อกี้สีเขียวอันแม่มา
นี่หนูเอาตัวใหญ่นี่หนูตัวหนูหนูไม่พี่หนูไม่พี่เอาตัวใหญ่
นี่นี่อันนี้ ไปเลยมึง
โยนลงไปเลย จับโยนไปเลย
ไปเอาตัวเล็กนะอยู่ในรถ
เออ
อยู่ไหนไกลไหมน่ะ
เสียงดังเดี๋ยวจับโยนลงไปเลย
สามล้อเอาสามล้อมา
อ๋อหลับแล้วมา
เดี๋ยวจับโยนไปเลย
เดี๋ยวมึงเอามาสองตัวเลย แยกกันอีก
เอามาหลายๆตัวก็ได้
กลัวปะ
นั่งเลย
อย่าผลักน้อง
ทำน้องอย่าทำน้อง
แล้วไปนั่งแถวสองแล้วจะเห็นไหมน่ะ
แบ่ง แบ่งกันแบ่งกันนั่งแบ่งกันนั่งแบ่งกันนั่ง
ฮะ
อ่ะหนูอ่ะตัวนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยานกยานกไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอามาใหม่เดี๋ยวไปเอามาใหม่รอก่อนรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปเอา ย่าไปเอาให้อยู่ลูกย่าไปเอาให้
รอแป๊บหนึ่ง
รอรอก่อนนั่งรอกับพ่อก่อน
รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง
ตายตาย
ไปเอามาใหม่
เอาของ
ไปเอามาแล้วยานกไปเอามาให้รอแป๊บหนึ่ง
เอาของที่เด็กชอบมา กำลังย่ากำลังไปเอาไปเอา
ใจเย็นใจเย็นรอแป๊บหนึ่งยานกไปเอามานะรอแป๊บหนึ่ง
ไปเอาให้นู่นน่ะ
ต้องรอต้องรอรู้จักการรอแป๊บหนึ่ง
พ่อมีหยวกค่ะ อย่าทำไร
อะไร อย่าอย่าอย่าเกเร
เบล
อย่าเกเร
นู่นนู่น
รอแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยสายเบลเก็บ
รอแป๊บ ย่านก
เกี่ยวก็น่ะ ย่านกไปเอาให้นู่นน่ะย่านกกำลังมา
รอต้องรอจะเอาไหมจะเอาไหม
ไหนย่านกกำลังมานั่งรอ
อ่ารอแป๊บหนึ่งเขาไปเอามาให้อยู่กำลังไปเอาให้อยู่ เออจิมพูเนี่ยไปเอาอยู่รอแป๊บหนึ่ง